1. กิจกรรม CSR เก็บขยะชายหาด โดยจะนำพนักงานทุกคนไปทำกิจกรรมที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี โดยช่วยกันเก็บขยะบริเวณชายหาด โดยมีการให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจ ได้ลงทะเบียนและเข้าร่วมโครงการ CSR ในครั้งนี้เป็นเวลา 1 วัน ซึ่งกิจกรรมมีการช่วยกันเดินเก็บขยะในบริเวณรอบๆชายหาด พร้อมกับมีการรณรงค์และสอนการแยกขยะอย่างถูกวิธี โดยมีการกิจกรรมนะคะให้แบ่งกลุ่มกัน แล้วนำขยะที่ได้มานั้นมาแยกตามขยะประเภทต่างๆ ซึ่งกลุ่มไหนที่เก็บขยะมาได้เยอะ และมีการแบ่งแยกประเภทที่ถูกต้องที่สุด ก็จะได้รับรางวัล 1 2 3 ตามลำดับ 2. PR เป็นการจัดอีเวนต์ โดยการจัดอีเวนต์นั้นจะจัดที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน โดยจะใช้ลานที่ห้างมีไว้ให้จัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็ได้เชิญคุณหยินและคุณวอลที่เป็นนักแสดงคู่จิ้นมาร้องเพลงและโปรโมทสินค้า เพื่อดึงดูดความสนใจลูกค้า แล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ผู้โชคดีนะคะ ที่เป็น Top Spender ยอดซื้อสูงสุดจำนวน 20 คน มาเข้าร่วมกิจกรรมบนเวทีกับนักแสดงที่ได้เชิญมา ในกิจกรรมนะคะ จะมีบูธแสดงสินค้า มีสินค้าตัวอย่างให้ทดลอง พร้อมทั้งมีพนักงานประจำจุดสินค้า เพื่อให้ความรู้หรือตอบคำถามที่ลูกค้าสงสัย แล้วก็มีป้ายโฆษณาบริเวณรอบๆงาน 3. PR นะคะ จะทำเป็นคลิป Guess What You Smell โดยจะทำเป็นคลิปวิดีโอที่มีความยาว 2 นาที โดยในคลิปวิดีโอจะเป็นการให้น้องมัสคอตคือน้องนินยานะคะ ไปตามสถานที่ต่างๆจำนวน 10 สถานที่ โดยในแต่ละที่นั้นจะมีผู้ร่วมกิจกรรม 1 คน มาให้ปิดตานะคะ แล้วก็ให้ดมกลิ่นจากสิ่งที่น้องนินยาถืออยู่จากในสองมือของน้องนะคะ ก็คือเป็นฝั่งหนึ่งเป็นดอกไม้และอีกฝั่งหนึ่งเป็นยาดมนินเยอร์ แล้วให้ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ ทายว่าได้กลิ่นดอกไม้มาจากมือด้านไหนของมัสคอต แล้วก็หลังจบกิจกรรมก็จะมีการแจกยาดมนินเยอร์ให้กับผู้ร่วมกิจกรรมไปทดลองใช้ด้วย